ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด หก กับ เจ็ด จอเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ ชุด สาม ตัว สี่เจ็ดเก้า แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด หก กับ เจ็ด เจาะ หกเจ็ด หกแปด หกสอง เจ็ดแปด เจ็ดสอง และ เจ็ดสี่ ชุด สาม ตัว สี่สามหก แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด ศูนย์ กับ หนึ่ง เจาะ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ และ แปดศูนย์ ชุด สาม ตัว หนึ่งเก้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ